สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้คุณนกก็ ลงมาเล่นตากลมข้างล่างเช่นเคยค่ะ อยากจะทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องราวดีๆนะคะ วิตามินซีนะคะ ล้างสารพิษนะคะ สร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกาย อันนี้คือเลือดนะคะ ตอนเราเกิดมาใหม่ๆ มันก็ยังบริสุทธิ์อยู่นะคะ อ่า อันนี้คืออวัยวะภายใน นะคะ ตอนเด็กๆนะคะเห็นไหมคะ มันก็ยังขาวสะอาด นะคะ แต่พอเราโตขึ้นนะคะ เราก็กิน นะคะ สารพิษลงไปโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ มันมากับอาหาร นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักเอ่ยนะคะ สารเร่งเอ่ยนะ ยากันมอดเอ่ยนะเห็นไหมคะนี่ทิงเจอ ทิงเจอไอโอดีนนะคะ ก็คือสารพิษนั่นเอง นะคะ เลือดเราก็ไม่สะอาดนะคะ พอเราเลือดเราไม่สะอาดทำให้เซลล์เราเสื่อม พอเซลล์เสื่อมนะคะ อวัยวะภายในของเราเห็นไหมคะดำเลยนะคะ ถ้าเราไม่ล้างออกบ้างเราออกบ้างเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็น จะก่อให้เกิดโรคนะ โรคเสื่อมก็คือตอนนี้โรคฮิตที่สุดก็คือโรคมะเร็ง นะคะ ส่วนบางคนก็เป็นภูมิแพ้นะคะ วิตามินซีช่วยได้อย่างไร วิตามินซีมันมีความเป็นด่างค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็ นะ มันมี อีลาสตินช่วยเรื่องผิวพรรณได้ด้วยนะคะคุณนกกิน อืมครึ่งเดียวค่ะ นะคะ นะคะ กินใหม่ๆนะคะ สองสามวันแรกมันคงไม่เห็นผลหรอกนะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะเลือดเราก็ค่อยๆสะอาด นะคะ เลือดเราค่อยๆสะอาด ต้องใช้เวลานะคะ อ่าพอเลือดเราสะอาดนะภูมิต้านทานเราดีนะคะโรคภัยไข้เจ็บมันจะค่อยๆห่างไป แต่ถ้าเกิดเราปล่อยปละละเลยนะคะ เราไม่ดูแลสุขภาพเลยนะคะมันก็จะทำให้เกิดโรคได้ง่าย โรคหวัดโรคภูมิแพ้ต่างๆที่เป็นกันเยอะ น้ำค่อยๆเห็นไหมคะใส่แล้ว ค่อยๆจาง น้ำค่อยๆจางนะคะ ซึ่งขวดหนึ่งก็มีประมาณ มีทั้งหมดแปดสิบเม็ด นะคะแปดสิบเม็ดราคาสองร้อยเจ็ด นี่ค่ะ สองร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะหาซื้อได้นะคะ อ่าเห็นไหมคะเลือดเริ่มเริ่มสะอาดนะคะอวัยวะเราเริ่มสะอาดขึ้น นะ บางคนบอกว่ากินผักนะผักเราปลอดภัยไหมคะเราไม่สามารถเลือกได้ว่าเจ้าไหนฉีดยาไม่ฉีดยาบางคนบอกส้มส้มก็เราไม่มั่นใจว่ามันฉีดยาไม่ฉีดยา นะคะหลายคนไปซื้อวิตามินซีในช่วงโควิดนะคะร้านหมอเนี่ย ขาดตลาดเลยเพราะว่าคุณหมอแนะนำนะคะให้ทานวิตามินซีเยอะๆวิตามินซีจะช่วยสร้างภูมิต้านทานให้กับเราได้ เห็นไหมคะ นี่เห็นไหมคะเลือดเราเริ่มสะอาด ดูแลสุขภาพนะคะ หลายคนที่อยากเลิกบุหรี่นะก็ใช้วิตามินซีได้นะ อมวันละสี่เม็ดเลิกบุหรี่ได้เลยมีหลายคนแล้วค่ะ นะอยากแบ่งปันนะคะเห็นไหมคะความเป็นด่างสูงจะช่วยในเรื่องของทำให้กรดเราในร่างกายเนี่ยลดน้อยลง เห็นไหมคะ เลือดเราสะอาด เนี่ยค่ะ ทดสอบได้ทางวิทยาศาสตร์เห็นไหมคะ แบ่งปันนะคะมีอะไรดีๆแบ่งปันเราทดสอบกันได้ไม่แพงอย่างที่คิดนะคะเราซื้ออย่างอื่นเยอะแยะมากมาย นะคะเราซื้อส้มซื้ออะไรไปทานซื้อผักแล้วเรายังไม่ปลอดภัยนะคะแต่ถ้าเราซื้อตัวนี้ไป อมวันละสี่เม็ดจะช่วยเราได้เยอะนะยินดีแบ่งปันนะคะ